ลุกละบ่อีหล่าคำแพง ก้นแลงบักหมูพา ลุกหากินข้าวกินปลาติ นั่งไห้บ่ เจ็บแฮงบ่ <laughs> เจ็บแฮงนั่งไห้บ่ ฮะ สมาลันทดแท้ชีวิต ไห้หยัง หาส่วยหน้ากินข้าว มันกะธรรมดาเจ็บเนาะ ไผกะปวดเบิด แต่ข่อยกะยังปวดแอวคือกัน มาลุกกินข้าว เจ้าไห้มันทุกข์มันยาก มีขากะบ่ได้ไป <laughs> มีขากะบ่ได้เที่ยว มีขากะบ่ได้ไป พ่อแม่บ่ฟังความลูกเต้า ผีเป้าจกกินตับ เห็นบ่
จกตับจกไตเลียมัน
<laughs> ข่อยบอกว่าอย่าไปย่างเลาะแถวคลองน้ำเสียหั่น มันเปื้อน ไปหลกหญ้ามาจอกมาแจกมันกะปวด ปวดมาแล้วกะนั่งไห้ละบาดนี้ ไผกะซ่อยบ่ได้ละบาดนี้ มันเจ็บมันปวดมาไผกะซ่อยบ่ได้เด้ ปวดผู้เดียวเด้
ทุกข์แท้เด้
<laughs>
ทุกข์แท้เด้ ขายนอมื้อละตา ทุกข์แท้เด้ ขายช้างมื้อละโต
<laughs> มันบ่แม่นคนทุกข์แล้วแนวนั้น <laughs> มันบ่แม่นคนทุกข์แล้ว ขายช้างขายควายปานนี้ มีแต่คนรวยติ
ทุกข์แล้ว
<laughs> อดเอา จักหน่อยกะเซา <laughs> เคยเจ็บอยู่แต่ว่ายังสิมาไห้ มาสิทายาให้นี่ <laughs> จักแม่นดอดที่เท่าใดล่ะนี่ ยานี่